นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าในรอบ 11 ปีตั้งแต่ปี 2546 ถึง 2556 พบว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีจมน้ำเสียชีวิตแล้ว 15,495 คน เฉลี่ยปีละ 1,291 คน หรือว่าวันละเกือบ 4 คน เฉพาะในช่วง 3 เดือนอันตรายนะคะที่เป็นช่วงปิดเทอมก็คือมีนาคมถึงพฤษภาคมเด็กเสียชีวิตจากตกน้ำจมน้ำสูงถึง 442 คน โดยกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีจะมีสัดส่วนการเสียชีวิตจากการตกน้ำจมน้ำสูงถึง30%แหล่งน้ำที่จะพบได้บ่อยก็คือ50%นะคะคือแหล่งน้ำธรรมชาติหนองน้ำคลองชลประทานอ่างเก็บน้ำรองลงมาเป็นสระว่ายน้ำพบ5% และอ่างอาบน้ำ3%ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีจำนวนการจมน้ำสูงสุดรองลงมาเป็นภาคกลางภาคใต้และภาคเหนือ ทั้งนี้ปัจจัยเสี่ยงต่อการจมน้ำตายของเด็กเล็กนั้นมีความสัมพันธ์กับการดูแลของผู้ดูแลเด็ก ส่วนเด็กโตมีความสัมพันธ์กับการเล่นน้ำ ที่ผ่านมาประชาชน42%ยังมองเรื่องการตกน้ำจมน้ำเสียชีวิตว่าเป็นเรื่องของเคราะห์กรรม แต่ว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นเรื่องที่ป้องกันได้โดยผู้ปกครองผู้ดูแลเด็กอย่าปล่อยให้เด็กเล่นน้ำตามลำพังแม้ว่าจะเป็นแหล่งน้ำใกล้บ้านหรือแหล่งน้ำที่คุ้นเคยก็ตาม นายแพทย์โสภณ เมฆธน อธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวว่าในปี 2556 สำนักโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคได้ร่วมกับสถาบันวิจัยสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประเมินผลการว่ายน้ำเป็นของเด็กไทย อายุ 5-14 ปี จำนวนกว่า 8 ล้านคน พบว่าเด็กว่ายน้ำเป็นเพียง 2 ล้านคน แต่สามารถว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดได้เพียง 367,704 คน โดยเด็กที่เรียนหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดจะมีทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำสูงกว่าเด็กที่ไม่ได้เรียนถึง 21 เท่าตัว และมีทักษะการช่วยเหลือคนตกน้ำจมน้ำได้ดีกว่าเด็กที่ไม่ได้เรียนถึง 3 เท่าตัว ดังนั้นการเรียนว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดเป็นมาตรการหนึ่งที่จะสามารถช่วยป้องกันการจมน้ำได้ สาเหตุที่จมน้ำเสียชีวิตนั้นเป็นเพราะการช่วยเหลือผิดวิธีใน2ช่วง คือขณะที่อยู่ในน้ำเด็กช่วยเหลือกันเองโดยไม่มีความรู้ในการช่วยที่ถูกต้องและอีกช่วงคือหลังจากที่ช่วยเด็กขึ้นจากน้ำแล้ว เข้าใจผิดว่าการอุ้มพาดบ่าและกระแทกเอาน้ำออกเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ทั้งๆที่เป็นวิธีที่ผิด เนื่องจากจะทำให้ผู้จมน้ำขาดอากาศหายใจนานขึ้น ควรจะต้องรีบเป่าปากและนวดหัวใจเพื่อให้มีการหายใจเร็วที่สุด ถ้าพบว่าหายใจเองได้แล้วให้จับผู้จมน้ำให้นอนตะแคง ให้ศีรษะหงายไปข้างหลัง เพื่อที่ให้น้ำไหลออกทางปาก หลังจากนั้นนะคะใช้ผ้าห่มคลุมตัวผู้ป่วยให้ความอบอุ่น งดน้ำและอาหาร และรีบส่งผู้ที่จมน้ำทุกคนไปโรงพยาบาลค่ะ ทั้งนี้เมื่อพบคนตกน้ำต้องไม่กระโดดลงไปช่วยแม้ว่าจะว่ายน้ำเป็น เพราะว่าอาจจะถูกกอดรัดและจมน้ำเสียชีวิตไปพร้อมกัน วิธีที่ช่วยให้ยึดหลัก 3 ประการก็คือตะโกนหรือเรียกให้คนมาช่วยแล้วโทรแจ้งทีมแพทย์กู้ชีพ 1669 2 คือโยนอุปกรณ์ใกล้ตัวไปช่วยคนตกน้ำเกาะแล้วก็จับพยุงตัวอย่างเช่นเชือกถังแกลลอนพลาสติกเปล่าขวดน้ำพลาสติกเปล่าหรือว่าวัสดุลอยน้ำโยนครั้งละหลายๆชิ้นค่ะและ 3 คือยื่นอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวให้คนตกน้ำจับนะคะอย่างเช่นไม้หรือว่าผ้าขาวม้าให้คนตกน้ำจับแล้วก็พยายามดึงขึ้นมาจากน้ำค่ะ